คลิปนี้จะพามาชมที่นานะคะ ที่เหมาะจะมาสร้างบ้านสวน หรือจะมาขุดลอกเป็นโคกหนองนาทำไร่นาสวนผสมนะคะ อยู่ห่างจากถนนลาดยางเข้ามายังแปลงที่ดินของเราประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ ไฟฟ้าประปาและหมู่บ้านก็ห่างมาประมาณ ห้าร้อย เมตร แต่ปัจจุบันนี้มีเพื่อนบ้านที่มาสร้างเป็นบ้านสวนอยู่ท้ายแปลงนะคะ เป็นที่ดินที่ไม่เปลี่ยวค่ะ แปลงที่ดินของเรานะคะ ก็เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงเนื้อที่ รวมอยู่ที่ สี่ ไร่ สาม งาน ยี่สิบแปด ตารางวา เจ้าของเสนอขายในราคายกแปลงนะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านมะเริงหมู่ที่ สาม ตำบลบ้านเก่า อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชมาก็แค่ หกสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ และอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอด่านขุนทดมาเพียง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ หากท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอเต็มๆของทางเราได้ที่ช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ